สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับมิรัก เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่าบรรยากาศ มารับรถที่ บ้านลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะครับผมรถไถฟอร์ด สี่พันหกร้อย นะครับ อ่า ขนาดหกสิบแรงม้านะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะมาในราคาเบาๆครับ อ่าปกติว่าจะขายสักแสนห้าหมื่นเก้าวันนี้ไม่ขายครับเอาไปหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับผม รถพร้อมใช้งานครับมาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลัง นะครับผมสำหรับคันนี้ อ่ะเรามาดูที่หน้างานกันเลยนะครับบรรยากาศมารับรถเข้าร้านนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้เป็นรถ ที่ลูกค้านำมาตีเทิร์นนะครับ นำมาตีเทิร์นเอา รถอ่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถสองเพลาที่ร้านไปนะครับอันนี้ก็ มารับรถแล้วก็มาส่งรถให้ลูกค้านะครับ ต้องอ่า ขอขอบคุณสำหรับลูกค้าอ่าคุณพ่อที่จังหวัดสารคามนะครับผมอันนี้ เรามาส่งรถคันใหม่ให้ลูกค้าแล้วก็นำรถคันนี้กลับเข้าร้านนะครับผมมีราคาครับราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรนะครับผมสำหรับคันนี้ อ่า ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านทีเอ Tractor การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดนะครับ อ่าร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ อ่าหรือจะโทรมาก่อนก็ได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้าหรือเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า และอีกหนึ่งเบอร์ครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้านะครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นรถขนาด กลางๆนะครับผมหกสิบแรงขนาดใหญ่แหละ อ่า ใช้งานได้ปกติครับ ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับอ่าเช็คระบบไฟให้ครบส่งฟรีไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรครับ แถมยังมีของแถมอีกห้ารายการเหมือนเดิมนะครับผมน้ำลมหนึ่งลังเบียร์หนึ่งลัง อ่า ข้าวสารหนึ่งกระสอบ น้ำดื่มสิบแพ็ค แล้วก็มะม่วงอีกหนึ่งถุงกระสอบใหญ่ครับอ่าสนใจยังไงโทรมาครับผมหรือจะ แอดไลน์มาก็ได้ที่เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า หรือว่าจะสแกน ที่บาร์โค้ดตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบาร์โค้ดไว้ให้นะครับผม อ่าอันนี้ก็กำลังวิ่งกลับบ้านนะครับ อ่าสนใจยังไงโทรมาครับผมอ่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ ทุกคลิปวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม อ่าต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การอุปการะคุณสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ผมก็เคยบอกซุมื้อซุมื้อสิ่งที่เอาคืนมาบ่ได้ก็คือเวลาครับ สิ่งที่หายาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่เฮานี่ล่ะ สิ่งที่เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ มันก็คือโชคชะตาวาสนา สิ่งที่หาซื้อบ่ได้ก็คือความดี สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ขายบ่ได้ก็คือความชั่ว และก็สิ่งที่ตั๋วเจ้าของบ่ได้ก็คือใจเจ้าของเองครับ อิหยังที่มันฝืน อย่าไปอยู่กับมัน อิหยังที่มันฝืนความรู้สึกนะครับ แล้วมันขัดแย้งกับความที่มันเป็นอยู่ มันบ่แม่นความสุขดอก ถึงมันสิเหงาก็ตามสร้างครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก เชื่อผมเด้อ
เหมือนคนที่หมดความหมายให้ความเดียวดายเข้ามาครอบงำหัวใจอกหักประจำให้เจ็บซ้ำๆคอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหนบอกเลยว่าอ้ายเจ็บหนักอีหลี จากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจ ฝืนทนให้ผ่านความเหงาให้ลืมเรื่องราวสองเราวันวาน รักเราถูกเธอประหารเธอตัดสัมพันธ์ไม่มีเยื่อใย รักที่อ้ายทุ่มเท มันบ่มีค่ากับเธอใช่ไหม เธอจึงเมินเดินควงเขาไปทิ้งความอาลัยให้อ้ายทนฝืน